ทางด้านของจิตอาสานะคะได้ร่วมกันสร้างฝายถวายเป็นพระราชกุศลนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ กลุ่มจิตอาสาพระราชทานกลุ่มหมู่บ้านลุ่มหัวล้านในหมู่ 3 ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและส่วนราชการในพื้นที่รวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการและข้าราชการรวมถึงนักการเมืองได้ร่วมกันจัดกิจกรรมทำฝายชะลอน้ำจำนวน 4 ฝายเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษาโดยมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกว่า 200 คน โดยโอกาสนี้นะคะมีนางอุรินทร์วรรณรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีกล่าวรายงานโดยมีนายพยมพรหมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 สงขลาร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านหลุ่มหัวล้านและส่วนราชการรวมถึงผู้ประกอบการก็ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นในการทำฝายชะลอน้ำในพื้นที่บริเวณสถานปฏิบัติธรรมควนเขาวังโดยมีนายอำเภอหาดใหญ่ผู้บังคับการกองบิน 56 ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งตำเสาผู้อำนวยการท่าอากาศยานหาดใหญ่ผู้อำนวยการอุตสาหกรรมภาคใต้ผู้จัดการบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหาดใหญ่รวมถึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงผู้ประกอบการท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนหาดใหญ่เจริญราชพิทยาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็มีการนำอุปกรณ์จอบเสียมรวมไปถึงอุปกรณ์ในการทำฝายเดินทางด้วยระยะทางกว่า 2 กิโลเมตรเพื่อไปยังจุดที่จะมีการสร้างฝายซึ่งเป็นลำธารน้ำไหลที่มีความลึกลงไปประมาณ 4 เมตรค่ะโดยในเวลาหน้าฝนนะคะก็จะมีน้ำไหลเชี่ยวกรากสูงถึงหัวเข่าทำให้เกิดปัญหาน้ำกัดเซาะตลิ่งได้รับความเสียหายจึงจำเป็นต้องมีการเร่งทำฝายเพื่อป้องกันโดยการสร้างฝายชะลอการไหลของน้ำในช่วงหน้าฝน แล้วก็ในการจัดกิจกรรมการทำฝายชะลอน้ำในครั้งนี้นะคะก็มีเป้าหมายก็เพื่อจะได้มีการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะคะแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ทำอาชีพเกษตรกรรมมีการขาดแคลนน้ำนะคะทำให้ในพื้นที่จะได้ใช้ประโยชน์จากการทำฝายดังกล่าวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณพยมพรหมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 3 จังหวัดสงขลาค่ะ
ทำฝายในพื้นที่ของหมู่ที่ 3 ในฤดูน้ำหลากนะครับน้ำจะ ไม่มีเราไม่ได้เก็บน้ำไว้นะครับน้ำก็ไหลผ่าน นะครับพอฤดูแล้งจะไม่มีน้ำนะครับทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับก็ไม่สะดวกนะครับไม่ได้บำรุงเท่าที่ควรประกอบกับแหล่งน้ำของประชาชนในพื้นที่พวกน้ำบ่อน้ำใช้หรือน้ำประปาอะไรนี้นะครับขาดแคลนไปในช่วงนี้นะครับซึ่งปกติทางป่าไม้ทางกรมชลประทานหรือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องพยายามทำอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่ฉลุงก็มีฝายนะครับ แต่ก็ยังซ่อมไม่ได้ขณะนี้ ตรงนี้ก็ถือเป็นจุดหนึ่งต้องเข้ามาแก้ไขในส่วนที่นะครับ ร่วมมือกันระหว่างภาคราชการพี่น้องประชาชนและองค์กรต่างๆ ถือว่าตรงนี้อาจจะได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างมากมายครับ ถือว่าเป็นงานสำคัญงานถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับ ของท้องถิ่นของหมู่บ้านของภาคส่วนราชการต่างๆ
ด้านนายจรัสพรหมโนนะคะ กลุ่มแกนนำจิตอาสาพระราชทานพัฒนาชุมชนตำบลฉลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ ระบุว่าการดำเนินการกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้นะคะ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาน้ำหลาก เมื่อเกิดน้ำท่วมหรือฝนตกหนักในพื้นที่ ซึ่งการสร้างฝายในครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำหลากแล้ว ยังจะเป็นการแก้ไขปัญหานะคะ ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งอีกด้วย ที่สำคัญยังเป็นการจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 นะคะ ที่จะทรงมีพระชนมายุครบ 70 พรรษาอีกด้วยค่ะ ไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของแกนนำจิตอาสาที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ชะลอน้ำวันนี้ก็เกิดจากภาคส่วน ทั้งภาครัฐและก็ผู้ประกอบการนักเรียน น้องๆที่มีอุดมการณ์ที่จะเห็นธรรมชาติได้มีความอุดมสมบูรณ์ วันนี้ก็ได้มาเริ่มทำกันเพื่อที่จะได้เห็นความสำคัญตรงนี้ว่า เวลาน้ำหลากเนี่ยมันจะเกิดน้ำท่วม ในพื้นที่ ตลอดไปจนถึงเมืองหาดใหญ่เป็นป่าต้นน้ำที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้ ผมคิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยทางส่วนราชการได้เห็นการเสนอข่าวของ สื่อสารมวลชนเนี่ยจะได้ เข้ามาดูและก็จัดสรรเรื่องที่จะทำระบบนิเวศให้มันถูกต้องนะครับ นี่ก็ฝากถึงพี่น้องด้วยว่า สิ่งที่ วันนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจทุกหน่วยงานที่ได้ให้ความสำคัญในวันนี้ครับ นะครับ แล้วก็วันนี้ที่เราทำเนี่ย เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลรัชกาลที่ 10 ที่จะมีพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา